อีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ชมเขาได้มีการปลูกองุ่นกว่า 10 สายพันธุ์นะครับบนเนื้อที่ไม่ถึง 2 ไร่ต้องบอกว่าสร้างรายได้ดีเลยทีเดียวนะครับกว่า 700,000 บาทต่อปีครับ ไร่องุ่นมาวินฟาร์มครับคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรังครับถือว่าเป็นไร่องุ่นของนายขุนไกลนะครับวิโสพรมนะครับอายุเพียงแค่ 49 ปีเท่านั้นครับที่ได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการปลูกผักหันมาปลูกองุ่นกว่า 10 สายพันธุ์ครับรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 160 ต้นโดยแรกๆเนี่ยก็เริ่มจากการศึกษาหาข้อมูลทางออนไลน์ลองผิดลองถูกมานะครับจนกระทั่งในปี 2564 ก็เริ่มนะครับในการเก็บผลผลิตได้ในรุ่นแรกนะครับอยู่ที่ 400 ถึง 500 กิโลกรัมและรุ่นต่อๆมานะครับก็มีการออกผลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ได้รับผลตอบรับดีเกินคาดครับโดยในปีที่มีการบังคับให้องุ่นออกลูกนะครับปีละ 2 ครั้งก็ได้อยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 800 กิโลกรัมในการตัดขายนะครับก็จะอยู่ช่วงของประมาณเทศกาลปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ซึ่งทางตลาดเนี่ยก็มีความต้องการสูงนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเขาเรียกว่าต้นพันธุ์องุ่นเนี่ยขายด้วยนะครับในราคาอยู่ที่ต้นละ 300 ถึง 550 บาทต้องบอกว่าสร้างรายได้ดีเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทต่อรุ่นครับหรือว่าราวๆ 700,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวครับ
นายขุนไกรยังได้กล่าวอีกว่าในปี 2567 นี้จะเข้าสู่ปีที่ 5 ของการปลูกองุ่นส่งขายในกิโลกรัมละ 200 ถึง 400 บาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ครับ ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับดีเกินคาด มีลูกค้าทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดติดต่อสั่งออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า โดยกลุ่มลูกค้าทั้งมาเลือกซื้อเองถึงสวนและสั่งจองล่วงหน้า และในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้จะเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นปีแรกครับคาดว่าจะกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดตรังอีกด้วย ทั้งนี้หากสนใจต้นพันธุ์หรือสั่งซื้อผลองุ่น สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมทางเพจ ไร่องุ่นมาวินฟาร์มตรัง หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0629713890 ครับ